วิธีแคปหน้าจอบนโทรศัพท์ Android ด้วยคำสั่งเสียง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ด้วยคำสั่งเสียงมาฝากกันค่ะสำหรับการแคปหน้าจอโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ก็มีหลากหลายวิธีค่ะ เช่น กดที่ปุ่ม Power ค่ะ และปุ่มลดเสียงพร้อมกัน หรือใช้ฝ่ามือนะคะ ปัดไปทางด้านขวาเป็นต้นค่ะ ก็จะสามารถแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ได้เลยทันทีค่ะ แต่บางครั้งนะคะ ผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android บางคนค่ะ อาจจะเกิดปัญหาที่ว่าปุ่มลดเสียงไม่ทำงาน ก็จะทำให้ไม่สามารถแคปหน้าจอโทรศัพท์มือถือ Android ได้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าปัญหาการแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ไม่ได้จะหมดไปค่ะ เพราะเรานะคะสามารถแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ด้วยคำสั่งเสียงได้ค่ะ โดยใช้ Google Assistant นั่นเองค่ะ เพียงแค่เรานะคะพูดคำว่า Hey Google แคปหน้าจอ ก็จะสามารถแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ด้วยคำสั่งเสียงได้เลยทันทีค่ะ และวิธีการแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ด้วยคำสั่งเสียง ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เรานะคะทำการติดตั้งแอป Google Assistant ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่โปรไฟล์ค่ะ และเลือกคำว่า OK Google และ Voice Match ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเปิด Hey Google ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็ให้เราค่ะ พูดคำว่า Hey Google แคปหน้าจอ ก็จะสามารถแคปหน้าจอได้เลยทันทีค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิธีการแคปหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ Android ด้วยคำสั่งเสียงนั่นเองค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ